ในขณะที่มึงกำลังเสพเมถุนธรรมกันจีวรมึงอยู่ข้างเตียงสบงมึงอยู่หัวเตียงประคตเอวมึงแขวนอยู่ตรงปากประตู มึงไม่ละอายบ้างเลยเหรอวะกูถามหน่อย เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า
จากกรณีสีกากอล์ฟมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปจนหลายรูปต้องสึกจากการเป็นพระไปและยังพบภาพและคลิปในโทรศัพท์ของสีกากอล์ฟอีกกว่า แปดหมื่น ภาพนั้นโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปิดเผยว่ามีพระสงฆ์มีสัมพันธ์กับสีกากอล์ฟมากกว่า สิบ รายแต่ไม่ถึง ยี่สิบ รายโดยสีกากอล์ฟเปิดปากเองว่ามีที่สัมพันธ์แบบลึกซึ้ง แปด รายส่วนที่เหลือเพียงเคารพนับถือและยืมเงินกันเท่านั้น ล่าสุดทางด้านของอาจารย์เบียร์ได้อัดคลิปบอกว่ามึงไม่ละอายกันบ้างหรอวะมึงได้กันเสร็จมึงลุกขึ้นมาใส่สบงรัดประคตเอวห่มจีวรกลับวัดสะพายย่ามมึงไม่อายตัวเองหรอวะในขณะที่มึงกำลังเสพเมถุนธรรมกันจีวรมึงอยู่ข้างเตียงสบงมึงอยู่หัวเตียงประคตเอวมึงแขวนอยู่ตรงปากประตูมึงไม่รู้สึกละอายต่อผ้าเหลืองที่มึงครองเลยหรอ
ไม่ละอายบ้างเหรอวะ มึงได้กันเสร็จมึงลุกขึ้นมาใส่สบง รัดประคตเอวห่มจีวรกลับวัดสะพายย่าม มึงไม่อายตัวเองเหรอวะ ฮะ ในขณะที่มึงกำลังเสพเมถุนธรรมกันจีวรมึงอยู่ข้างเตียงสบงมึงอยู่หัวเตียงประคตเอวมึงแขวนอยู่ตรงปากประตู มึงไม่ละอายบ้างเลยเหรอวะกูถามหน่อย เฮ้ย มึงหันไปหาพระเหลืองเนี่ย มึงไม่รู้สึกละอายต่อพระเหลืองที่มึงครองอยู่เลยเหรอมึงไม่รู้สึกละอายต่อตำแหน่งที่มึงอยู่เลยเหรอมึงไม่รู้สึกละอายต่อเจ้าคณะปกครองมึงไม่รู้สึกละอายต่อพระชั้นผู้น้อยที่มึงปกครองเขาอยู่เลยเหรอ มึงขยี้กันคาผ้าเหลืองขนาดนั้นไม่ละอายเลยเหรอ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า แล้วพระผู้ใหญ่อะ ที่เป็นพระดีๆอะที่ยังอยู่ในอัตในธรรมจัดการพระแบบนี้ไม่ได้เหรออย่าเอาหูไปนาอย่าเอาตาไปไล่ ไม่ใช่บอกจะให้อาตมาทำยังไงอาตมาจัดการอะไรไม่ได้ต้องจัดการได้สิอยู่เป็นพระผู้ใหญ่อะ ท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ท่านต้องตักเตือน ลูกศิษย์ในอาวาสท่านว่ามีพฤติกรรมแบบนี้แบบนั้น อ่ะกูก็ลืมไปอีก ก็ไอคนที่ทำแล้วนี่แหละพระเถระ ก็ไอคนที่ทำนี่แหละเจ้าอาวาสก็ไอคนที่ทำนี่แหละเจ้าคณะปกครองกูลืม ชิบหายแล้วสิทีนี้ใครจะเตือนใครล่ะ ก็ต้องเจ้าคณะปกครองที่สูงกว่านี้ไง ก็ต้องสูงขึ้นไปอีก ต้องดูแลตรวจตาสอดส่องอยากมีอำนาจกันมากไม่ใช่เหรอ วิ่งซื้อตำแหน่งกันหนักหนาสาหัสกันไม่ใช่เหรอ
ขณะเดียวกันมีรายงานเส้นทางการเงินในระยะเวลา สี่ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสีกากอล์ฟกับพระสงฆ์จำนวน สิบสอง รูป ซึ่งมีทั้งที่สึกไปแล้วและหายตัวไปอย่างปริศนาประกอบด้วย หนึ่ง พระเทพวชิรธีรคุณ นิกรศรีบุญเพ็ง ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ โอนให้สีกากอล์ฟ สองพัน สีกากอล์ฟโอนให้ หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สอง พระมหานรินทร์ใยอุ่น ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา โอนให้สีกากอล์ฟ สามพันห้าร้อย บาท สีกากอล์ฟโอนให้ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท สาม พระเทพพัชราภรณ์ เจ้าวาดวัดชูจิตธรรมาราม พระอารามหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โอนให้สีกากอล์ฟ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท สีกากอล์ฟโอนให้ หนึ่งแสน บาท สี่ พระมหาธิวากรดีไพร เจ้าวาดวัดใหญ่จอมปราสาท จังหวัดสมุทรสาคร โอนให้สีกากอล์ฟ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท สีกากอล์ฟโอนให้ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ห้า พระครูวิมลสรสิทธิ์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดตรีทศเทพ โอนให้สีกากอล์ฟ สี่แสนเจ็ดพันเก้าร้อยสี่ บาท สีกากอล์ฟโอนให้ เก้าหมื่น บาท หก พระครูพิเศษสมาธิวัฒน์ เจ้าวาดวัดตลุกหิน อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร โอนให้สีกากอล์ฟ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท สีกากอล์ฟโอนให้ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท เจ็ด พระราชธีราภรณ์ พระเทพวชิรธีราภรณ์ เจ้าวาดวัดพระพุทธฉาย จังหวัดสระบุรี โอนให้สีกากอล์ฟ สามล้านแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท สีกากอล์ฟโอนให้ สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาท แปด พระเทพคำรณปาสาธิโก เจ้าวาดวัดท่าพิกุล อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร โอนให้สีกากอล์ฟ ศูนย์ บาท สีกากอล์ฟโอนให้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เก้า พระอธิการราชันอริโย ผู้ช่วยเจ้าวัดวัดมหาธาตุพระอารามหลวง จังหวัดเพชรบูรณ์ โอนให้สีกากอล์ฟ ศูนย์ บาท สีกากอล์ฟโอนให้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิบ พระมหาประพลแสงย้อย รองเจ้าวาดวัดปูรณาราม จังหวัดขอนแก่น โอนให้สีกากอล์ฟ สี่หมื่นแปดพัน บาท สีกากอล์ฟโอนให้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สิบเอ็ด พระภาวนาวิริยคุณ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วรมหาวิหาร โอนให้สีกากอล์ฟ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อย บาท สีกากอล์ฟโอนให้ ศูนย์ บาท สิบสอง พระราชสิทธิเวที เจ้าคณะจังหวัดพิจิตร โอนให้สีกากอล์ฟ แปดพันห้าร้อย บาท สีกากอล์ฟโอนให้ ศูนย์ บาท จากเส้นทางการเงินดังกล่าวจะเห็นได้ว่าพระราชธีราภรณ์ พระเทพวชิรธีราภรณ์ เจ้าวาดวัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรี เป็นผู้ที่ทำการโอนเงินให้สีกากอล์ฟมากที่สุด แต่ก็ได้รับการโอนจากสีกากอล์ฟกลับมาในจำนวนใกล้เคียงกัน อีกทั้งในกลุ่มพระที่โอนเงินให้สีกากอล์ฟจำนวนหลักแสนถึงหลักล้าน แต่ได้รับโอนจากสีกากอล์ฟกลับมาเพียงเล็กน้อย ประกอบด้วยพระมหาธิวากรดีไพร เจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทจังหวัดสมุทรสาคร พระเทพพัชราภรณ์ เจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมาราม พระครูวิมลสรสิทธิ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพ จากมากไปหาน้อยตามลำดับ ส่วนที่เหลือเป็นยอดโอนหลักหมื่น ขณะเดียวกันก็มีประมาณสองรายที่ไม่มีประวัติการโอนเงินให้สีกากอล์ฟแต่ได้รับโอนเงินจากสีกากอล์ฟในหลักหมื่น ส่วนพระที่ทำการสึกไปแล้วตอนนี้ แปด รูปประกอบไปด้วย หนึ่ง พระเทพวชิระปราโมกข์หรือเจ้าคุณอาจ อดีตเจ้าวาดวัดตรีทศเทพ สอง พระราชรัตนสุธี อดีตเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก และผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร สาม พระเทพวชิระธีรคุณ อดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ สี่ พระเทพวชิระธีราภรณ์ อดีตเจ้าวาดวัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรี ห้า พระเทพพัชราภรณ์ อดีตเจ้าวาดวัดชูจิตธรรมาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หก พระครูปลัดสุรพล อดีตเจ้าวาดวัดพรหมเกศร เจ็ด พระเทพปวรเมธี อดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาส แปด พระมหาบุญเลิศ อดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดใหม่ยายแป้น